มาในชุดที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวโคราช
ใช่
ตะเบงหมู่
แต่มาน
อ้าวเหรอ
บ้านไหนด้วยบัดนี้โอ
<laughs> ยอก้ยอกยอก
ย เดี๋ยวพี่จ๋าพี่จ๋า
เออ
standby รอสักครู่
แป๊บหนึ่งนะคะ
แป๊บหนึ่งเขายังให้คณะกรรมการชิมอยู่
ท่านคณะกรรมการค่ะ อย่าเพิ่งชวนท่านคณะกรรมการคุยตอนนี้นะคะต้องใช้สมาธิอย่างหนักเลยล่ะค่ะดูหน้าตาเคร่งเครียดพอสมควรนะคะ
เพราะว่าท่านคณะกรรมการของเราจะต้องใช้วิธีการหาค่านะฮะ
ถูกต้องค่ะพี่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า
ไม่ใช่
เกี่ยวอะไรเนี่ยเออ
เออ หาสูตรคูณกันก่อนนะฮะบวกลบคูณหารยกกำลังสองกำลังห้าหาพายกำลังสองกันอยู่นะฮะคุณ
ใช่ เยอะมาก ใช่ ดังนั้นจะเห็นได้ว่านะคะท่านคณะกรรมการของเราค่ะเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะคะในการชิมนะคะท่านสามารถแยกได้ระหว่างรสชาตินี้ใส่อะไรลงมาเพิ่มอะไรลงไปเอ
เออ นะฮะอ่ะต่อไปทีมที่ห้าต่อเลยกับไวสะออนลานยาโม
อ ค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ไปเที่ยวโคราชกันเถอะจะนำเปิดไปดูพี่ไม้ พี่ไม้แล้วเขามีไฟงามไฟงามนั้นจะงามใหญ่ใหญ่ ระคอยก็หอยระยา เขาท่านาดูที่ดอกเด นาดูที่ดอกเด เบื่อไฟเขาไปดูปราสาทปราสาทหินอยู่พี่ไม้ หินมีแต่ก้อนใหญ่ๆสร้างไว้เกินกันตะพึด สูงใหญ่เราเป็นนาไซ นาลูกใจกันที่ดอกเด งานมีใจสนุกเด้ ไม่อย่างนั้นก็ไปบ้านด่านเขียนด่านเขียนบ่อนปั่นกินเผา ปั่นนกปั่นปลาปั่นเต่าเสร็จแล้วก็เผาตะพึดตะพือพวกฝรั่งแล้วก็ยังมาซื้อพวกฝรั่งแล้วก็ยังมาซื้อเขาใช้ฝีมือปั่นคือกินดอกเดเขาใช้ฝีมือปั่นคือกินดอกเด โอ้เขาปั่นอย่างคือดอกเด ถึงยังไงต้องไปไหว้ยาโม ยาโมเมืองราชสีมา ท่านเป็นสตรีใจกล้า คุณยาท่านเป็นคนโบราณถึงทีก็จะต้องมีงานเข้ามาเที่ยวกันมากันกินดอกเดเข้ามาเที่ยวกันมากันกินดอกเด เขามาเที่ยวกันมากเลยดอกเด เขาใหญ่แต่ก็อยู่ปากช่องจะนำน้องไปส่องดูสัตว์ ไปเที่ยวน้ำตกภูสวัสดิ์ ธรรมชาติเย็นตาเย็นใจ อย่าให้ละฉันชวนอยากไหลหนทางก็ไม่ไกลหนาไปกินดอกเดหนทางก็ไม่ไกลหนาไปกินดอกเด ถึงยังไงต้องไปไหว้ยาโม ยาโมเมืองราชสีมา ท่านเป็นสตรีใจกล้า คุณยาท่านเป็นคนโบราณถึงทีก็จะต้องมีงานเข้ามาเที่ยวกันมากันกินดอกเดเข้ามาเที่ยวกันมากันกินดอกเด เขาใหญ่แต่ก็อยู่ปากช่อง จะนำน้องไปส่องดูสัตว์ ไปเที่ยวน้ำตกภูสวัสดิ์ ธรรมชาติเย็นตาเย็นใจ อย่าให้ละฉันชวนอยากไหลหนทางก็ไม่ไกลนาไปกินดอกเดหนทางก็ไม่ไกลนาไปกินดอกเด นาไปเที่ยวกินดอกเด เที่ยวโคราชเด้อ
ไหนเนาะอุ้ย
อุ้ยน่าทานมาก
ปุ้ยเอ้ย ปาดคือหนัวแท้เขามีไก่ด้วยเด้อ
ดู ดูสิการจัดจานของเขาก็สวยงามมากๆเลยนะคะ
เอ้ย
ระหว่างนี้นะคะ
นี่
ตะแคงข้างลงค่ะตะแคงข้างอ่า
อ่าก้าวดีๆแม่เอ้ย
ห่วงมากห่วงตอนลง
เออ
นี่ ไม่ถึง
ย่อหลายรอบแล้วเกินนะบัดนี้
ไม่ถึงสักทีดอกอ่ะไม่ถึงกรรมการสักทีดอก
เยอะเออ
เออไม่ถึงเห็นไหมไม่ถึง <laughs> หมดเวลาก่อน
ไม่ถึงดอก เออ
หมดเวลาก่อนกรรมการ <laughs> กรรมการบอกว่ามาเถอะ
กรรมกรรมการถือช้อนแล้วบอกบ้ามา
มาสักทีเถอะ
เออ เฮ้เฮ้
อ่ะ อ่า นี่ คุณโอชิสังเกตดูนะคะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบสรร
จ๋า
และที่สำคัญเครื่องแต่งกายของมือตำก็ถุงมือหมวกแมส
ครบ
มาครบเลยอ่า
อ่า
อาจจะเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบของการให้คะแนนจากท่านคณะกรรมการ
ถูกต้องแล้วจ้ะที่รัก
ก็ว่าได้ สวยหวานหลานย่า มาอยู่ที่ทีมนี้
<laughs> ไวเลยนะไวสะออน
ไวยสะออนหลานย่าโม
เออ
ทีมอื่นเขาอาจจะแบบดดดดดด
อ่ะทีนี้ล่ะ
แต่ทีมนี้ ยอด
ย่อยนะต้องย่อยอ่า
อ่า
มาแบบ
ก็เบาเบาเบากรุบ เบากรุบไป
บอกกุ
นะ แต่เขามาใส่เครื่องตอนหลังเด้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อันนี้ตำเสร็จแล้วไง
ตำเสร็จแล้ว
เดี๋ยวรอคณะกรรมการชิมปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเขาจัดเต็ม
รีแลกซ์ได้
เออ
ระหว่างนี้ก็มีการลงไป entertain ด้านล่างเวทีนะคะเพื่อขอคะแนนจากท่านคณะกรรมการค่ะ ท่านคณะกรรมการจะเห็นใจหรือไม่เออ ใช่
รสชาติก็ต้องแซ่บนัว
รสชาติต้องโดดเด่นด้วย
ลีลาก็จะต้องดี
ใช่ ปลาร้าก็ต้องหอมตุ
ไอ้ ได้ปลาร้าดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ใช่
ทีมนี้มีผงนัวไหมฮะ
ฮะ
<laughs> อยากเอามาจิ้มกับเอ่อ มะม่วงเล่น
เป็นผงเพิ่ม รสชาตินะคะเรียกว่าผงวิเศษนะคะ
ดูจากผมน้องปุ้ยนะฮะ
ค่ะอำนาจ
สรวยสวยเก๋
อำนาจผงเอลซ่าอุ๊ยทีมนี้
<laughs> เฮ้ย
หนู
ยังไง
หนูคะ
มา
เออน่ากลัวอยู่นะทีมนี้ก็น่ากลัวอยู่นะ
อ่า
เขาดูแบบว่าดูเป็น
ตัวตึงบ้านเกาะ
ตัวตึงอยู่นะ
เรียบร้อยไหมฮะท่านคณะกรรมการนะฮะสำหรับทีมที่ห้า
เริ่มลงคะแนนแล้วนะคะปลายปากกาเริ่มขยับแล้ว
ขอบพระคุณด้วย